สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ใช้แอป ChatGPT บน iPhone ครับ โดยในการอัปเดตแอปเวอร์ชันใหม่ล่าสุด ตอนนี้เราสามารถแชทคุยกับ ChatGPT แล้วสลับไปใช้งานแอปอื่นๆได้ หรือจะปิดหน้าจอแล้วแชทก็ยังได้ครับ นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ล่าสุดที่สะดวกต่อการใช้งานสุดๆ เราไปดูวิธีการตั้งค่าและใช้งานกันเลยครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดแอป App Store แล้วอัปเดตแอป ChatGPT ให้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสองศูนย์สองสี่จุดหนึ่งห้าศูนย์ ขึ้นไป สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้แอป ChatGPT มาก่อน สามารถดาวน์โหลดแอปได้ฟรีจาก App Store ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ และในการเปิดใช้งานครั้งแรกต้องลงทะเบียนก่อนใช้งานนะครับ ซึ่งทำได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อดาวน์โหลดและอัปเดตแอปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดแอปขึ้นมา จากนั้นแตะที่ไอคอนเมนูมุมบนซ้าย หรือแตะที่ขอบด้านซ้ายของหน้าจอแล้วปัดไปตรงกลางหน้าจอเพื่อเปิดเมนูได้ครับ ในเมนูที่แสดงขึ้นมาแตะชื่อบัญชีของเราด้านล่างสุด เพื่อเปิดการตั้งค่า ในหน้าจอการตั้งค่า ให้เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะเปิดสวิตช์การสนทนาพื้นหลัง เท่านี้ก็เรียบร้อย พร้อมให้ใช้แล้วครับ ให้เพื่อนๆแตะปุ่ม X ด้านบนเพื่อปิดการตั้งค่า แล้วปิดเมนูเพื่อกลับสู่หน้าจอหลัก ในหน้าจอหลักนี้เราจะเข้าสู่โหมดการแชทด้วยการแตะไอคอนรูปหูฟัง เพื่อทำการเชื่อมต่อแล้วเริ่มต้นการแชทได้เลยครับ เมื่อการเชื่อมต่อสำเร็จพร้อมแชท เพื่อนๆสามารถออกจากหน้าจอของแอป ChatGPT ไปเปิดแอปอื่นๆได้ตามต้องการเลยนะครับ เมื่อเราออกจากแอป ChatGPT ด้านบนของหน้าจอตรง Dynamic Island จะแสดงการทำงานของแอป ChatGPT ให้ทราบ พร้อมรอการแชทของเราเสมอ ซึ่งเราสามารถเปิดใช้งานแอปอื่นๆไปด้วยได้ครับ เราไปดูตัวอย่างการใช้งานกันครับ วันนี้กรุงเทพฝนจะตกไหมครับ
วันนี้ที่กรุงเทพมีโอกาสที่จะมีฝนตกตกช่วงเย็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อากาศโดยรวมจะมีเมฆมากตลอดทั้งวัน อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสาม องศาฟาเรนไฮต์หรือประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงเย็นและค่ำมีโอกาสที่ฝนจะตกเล็กน้อย ดังนั้นนะถ้าคุณมีแผนที่จะออกไปข้างนอกอย่าลืมเตรียมร่มหรือเสื้อกันฝนด้วยนะครับ
โดยในการใช้งานนี้เราสามารถปิดหน้าจอของ iPhone เพื่อแชทก็ยังได้นะครับ Apple จะปล่อย iOS สิบแปด Beta หนึ่ง เมื่อไหร่ครับ
Apple จะปล่อย iOS สิบแปด Beta ใหม่ให้กับนักพัฒนาในเดือนมิถุนายนของ สองพันยี่สิบสี่ หลังจากงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ซึ่งจะเริ่มวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ การทดสอบ Public Beta คาดว่าจะเปิดให้ใช้งานในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ และเวอร์ชันเต็มน่าจะเปิดให้ผู้ใช้ทั่วไปในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสี่
นี่เป็นคุณสมบัติใหม่ที่ใช้งานง่าย น่าใช้ สะดวกแชทได้ทุกที่ ทุกเวลา ดีต่อใจมากครับ แต่ก็อย่าลืมว่าเมื่อเปิดใช้งานเอาไว้ ตัวแอปจะทำงานตลอดเวลาเพื่อรอฟังเราพูดอยู่เสมอนะครับ อาจจะทำให้ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นด้วย ขึ้นกับการประยุกต์ใช้งานของแต่ละคนครับ เช่น ถ้ามีเรื่องต้องสอบถามข้อมูลอย่างต่อเนื่อง วิธีนี้ก็สะดวกมากครับ ไม่ต้องมาคอยเปิดใช้คุณสมบัตินี้ทุกครั้ง เหมือนเวลาที่เราใช้งาน Siri ที่ต้องพูดว่าหวัดดี Siri ก่อนทุกครั้ง แต่คุณสมบัตินี้ทำให้เราพูดคุยกับ ChatGPT ได้ตลอดเวลาเลยครับ เมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็ปิดการทำงานได้ตามต้องการ เลือกใช้กันได้อย่างยืดหยุ่น เพื่อนๆไปลองใช้กันนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ